พี่กัปตันอาจจะเกรงแต่กับพระเอกในเรื่อง คุณภควัตเธอคนนี้ไม่เกรง
เพราะ
เพราะว่าคุณภควัตหรือพี่ป้องณวัฒน์เป็นลุงของเธอค่ะ
แรงสุด
เป็นลุงป้อง
ๆพี่ป้องอะค่ะจะเหมือนเป็นแบบรุ่นพี่ที่รู้จักกับคุณแม่เพิร์ธตั้งแต่สมัยเพิร์ธแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เพิร์ธเคยเจอพี่ป้องอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เราเด็ก
เด็กๆแต่อ้อนแต่ออก
ๆลุงป้องมีอะไรจะฝากถึงหลานเพิร์ธด้วยไปฟังกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ ต้องบอกว่ายังคุยกับผู้กำกับยังคุยกับหลายๆคนว่าทำไมเหมือนมีพรสวรรค์นี่ไม่ได้อวยเลยนะเหมาะเกิดมาเป็นนักแสดงจริงๆบทเขาก็ยากมากๆเช่นเดียวกันแต่เล่นกับเขาแล้วรู้สึกเหมือนคนเล่นมานานอ่ะคนมันเล่นเก่งไม่ใช่เก่งด้วยเทคนิคด้วยนะเก่งด้วย feel ผมเขาเป็นคนอินใน character ง่ายมากแล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาไม่กลัวที่จะเล่นเป็นดาวรุ่งที่ช่องเราต้องประคบประหงมอย่างดีคือฝีมือดีหน้าตาทุกอย่างได้หมดเลย
เอาแล้วเอาแล้ว ลุงอวยหนักมาก